มันหวานเท่านั้น ไปชมบรรยากาศกันดีกว่า คือบรรยากาศตอนเนี้ยคือต้องการเบียร์มาก ถ้าได้เบียร์แกนึกออกปะ เข้าใจ feel ปะ อุ้ยมองไม่เห็นแล้วอ่ะ อุ้ย คือข้างนอกอะหิมะทุกคน แล้วคือแบบตอนเช้ามันจะฟินแค่ไหนอะ Hello อุ้ย มีเด็กซนนะคะ บางทีมันก็ไม่มีอะไรทำตกหนักมาก แล้วก็ข้างนอกเนี่ย ติดลบ กิจกรรมพวกนี้คือเราเล่นสกีกัน กลัวคนอื่นตื่น หาอะไรกินต่อ ทูดูมาม่า